สวัสดีค่ะ ห้องเรียนคณิตศาสตร์คุณครูเดือนเพ็ญวันนี้ มานำเสนอเรื่อง การหาร้อยละของจำนวนนับ โดยใช้เครื่องคิดเลขค่ะ มาดูตัวอย่างการหาร้อยละของจำนวนนับ โดยใช้เครื่องคิดเลขกันนะคะ ข้อที่ 1 ร้อยละ 35 ของ 500 สามารถกดเครื่องคิดเลขได้ดังนี้ค่ะ กดตัวเลขแสดงจำนวนทั้งหมดคือ 500 กดเครื่องหมายคูณ กดตัวเลขแสดงร้อยละคือ 35 กดสัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์ กดเครื่องหมายเท่ากับ ดังนั้นร้อยละ 35 ของ 500 เท่ากับ 175 ค่ะ ข้อที่ 2 ร้อยละ 80 ของ 40 สามารถกดเครื่องคิดเลขได้ดังนี้ค่ะ กดตัวเลขแสดงจำนวนทั้งหมดคือ 40 กดเครื่องหมายคูณ กดตัวเลขแสดงร้อยละคือ 80 กดสัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์ กดเครื่องหมายเท่ากับ ดังนั้นร้อยละ 80 ของ 40 เท่ากับ 32 ค่ะ ข้อที่ 3 40% ของ 650 สามารถกดเครื่องคิดเลขได้ดังนี้ค่ะ กดตัวเลขแสดงจำนวนทั้งหมดคือ 650 กดเครื่องหมายคูณ กดตัวเลขแสดงร้อยละคือ 40 กดสัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์ กดเครื่องหมายเท่ากับ ดังนั้น 40% ของ 650 เท่ากับ 260 ค่ะ ข้อที่ 4 35% ของ 110 สามารถกดเครื่องคิดเลขได้ดังนี้ค่ะ กดตัวเลขแสดงจำนวนทั้งหมดคือ 110 กดเครื่องหมายคูณ กดตัวเลขแสดงร้อยละคือ 35 กดสัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์ กดเครื่องหมายเท่ากับ ดังนั้น 35% ของ 110 เท่ากับ 38.5 ค่ะ สรุปการหาร้อยละของจำนวนนับโดยใช้เครื่องคิดเลขได้ดังนี้ค่ะ กดตัวเลขแสดงจำนวนทั้งหมด กดเครื่องหมายคูณ กดตัวเลขแสดงร้อยละ กดสัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์ กดเครื่องหมายเท่ากับ แต่เครื่องคิดเลขบางรุ่นอาจไม่จำเป็นต้องกดเครื่องหมายเท่ากับ ก็จะแสดงผลลัพธ์ออกมานะคะ